Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely.
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำ ควรใช้ลูกตาในการรับชมครับ
ครับสวัสดีครับคุณอยู่ในช่องเก๋าคมTV เช่นเคยนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมโรมาเช่นเคยนะครับ comeback มันหน่อยผมก็จะนำงบมาแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าหมุนไปที่ bet สิบห้าบาทนะครับอ่าเนื่องจากหนีไปเล่น พี จี ได้สักพักหนึ่งนะครับก็อยากจะ comeback มาเล่นโรมาบ้าง ว่าหายไปนานมากนะครับเกมโรมาก็จะมา ดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ฟันสิงโตไหมครับอ่าหรือพี่อัศวินเขาจะมาให้ผมไหมครับ อ่าวันนี้ รอดูครับอัศวินจะได้ฟันไหมครับอ่าสิบห้าบาท อ้าวเป็นแถบครับเป็นแถบ มาครับ เริ่มได้สวยอยู่เริ่มได้สวยอยู่ มามาอ่าสวยครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ก็น่าเล่นนะครับช่วงนี้ช่วงโควิด น่าเล่นมากๆครับนอนในห้องเฉยๆถ้าใครตกงานหรือใครอะไรก็มีงบสัก หนึ่งร้อยหรืออะไรก็ลองเล่นดูนะครับ ส่วนมาก งบน้อยๆอะไรก็เดิน bet ไปตามงบตามอะไรครับ ก็จัดไปครับอ่า มามาดูผมเล่นครับวันนี้ มา มาไหมมาไหม มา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  อืมสิบห้าบาท เป็นไงล่ะมึงอ้าวไปครับ อืมสวยสวยก็ไปเรื่อยๆครับทุนร้อยหนึ่งก็จะให้มันแตกไป พันแตกหมื่นก็เป็นไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม นะไปดูกันครับดูผมเล่นนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือว่าอะไรครับถ้าใครอยากเล่นก็ สามารถ ดูวิธีเล่นผมได้ครับหรือว่าเข้าไป เล่นกันได้นะครับ เกมโรมานะครับ มาครับจะมาดูอัศวินครับอัศวินจะทำให้ผม ได้ตังค์ไหมครับวันนี้ ก็วันนี้ก็ไม่ได้เล่นเอาตังค์ไปเอาอะไรครับวันนี้หมอนวดอะไรก็ละทิ้งหมดแล้วครับช่วงนี้โควิดครับ เข้าไปไหนไม่ได้ครับ ก็น่าจะซื้อกับข้าวเข้าห้องเข้าอะไรครับซื้อมาม่าปลากระป๋องนะครับ วันนี้มันจะแตกให้ผมไหมครับอ่า ก็อยากจะได้นั่นได้นี่อยู่ครับมาครับ อ่าเข้า free spin ครับห้า free spin ครับมาลุ้นกันครับท่านผู้ชม มามามา เท่าไหร่สิบบาท อ้าวไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆแรกๆก็ จะหวังให้มันแตกมากก็ไม่ได้ครับ ก็ต้องไปทีละนิดทีละหน่อยครับ ตามสูตรตามสูตร มา อ้าว ก็ช่วงเวลานี้ก็เล่นดีอยู่นะครับช่วงเกมโรมาก็เลือกช่วงเวลาเล่นก็ดีเหมือนกันครับ พอเล่นช่วงคนเล่นไม่เยอะมันเกมมันก็จะแบบไม่ค่อยหน่วงไม่อะไรครับ แต่คนเล่นเยอะก็จะแบบหมุนช้าๆหน่อยครับก็เลือกดีๆครับ แนะนำมาแค่นี้ครับ มาชมเกมกันต่อครับ มาครับ หมุนกันต่อครับอ่ะ bet สามสิบเลยแล้วกัน อ่ะหกสิบเลยอ่ะวัดใจครับจัดหนักไปเลย มา มาใหม่ให้น้อง อืมสามร้อยอ้าวเพิ่ม bet อีกแล้วครับเพิ่ม bet แตกแบบ อีกแล้วเท่าไหร่ครับสามร้อยหกสิบบาทอ้าวพอได้พอได้ พอได้อยู่พอได้กินนมอยู่หกร้อยแล้วครับตอนนี้หกสิบบาท มาอีกไหมอ้าว มาหมุนกันต่อ หมุนกันต่อหมุนกันต่อ มา มับก็ให้ อ้าวมับเข้าให้ครับดอกนี้ สามร้อยสี่สิบบาทอ้าวสวยอยู่ครับอัศวินฟันแหลกครับตอนนี้ อ้าวมาอีกไหม โล่มาโล่มา ดาบมาไหมอ๋อมาแต่โล่ อัศวินต้องเอานะครับอัศวิน มาวันนี้ จะได้ฟันสิงโตไหมครับผมรอฟันสิงโตอย่างเดียวครับตอนนี้ อืม มาไหมอืมแค่นี้ก็พอแล้วครับ มาครับพันหนึ่งนะครับตอนนี้ เล่นไม่กี่นาทีครับขึ้นพันแล้วครับโอ้เริ่มต้นได้ดีนะวันนี้ ได้อยู่ได้อยู่ มา จัดหนักแล้วกัน วัดใจหน่อย อ่ะ bet ร้อยห้าสิบ อ่ะลุย นี่ครับผมถ้าขึ้นหลักพันผมก็จะเพิ่ม bet ไปที่ร้อยห้าสิบครับ อ่าเป็นเกมโรมาผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็ลองดูครับ ดูผมได้ครับดูผมได้ ถ้าแตกถ้าท่านผู้ชมแบบ ได้ยังไงแต่ไงก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับมาแนะนำสูตรกันหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ ผมก็จะดูสูตรจากทางบ้านทางอะไรก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้ดูครับ อ่ะมาดูในเกมครับตอนนี้ กำลังมันกำลังอะไรเลยครับ มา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 อืมห้าสิบบาท อืม ต่อไหม อืม ไปครับหมุนกันต่อ อืมทั้งแถบทั้งแถบ ทั้งแถบครับทั้งแถบไป ดูกันยาว หมุนกันยาวๆครับหมุนกันยาวๆอ่าหนึ่งร้อย มาครับอัศวินมาไหมอัศวินมาไหม อืม มาครับ เข้า free spin เหรอโอ้โหเข้าบ่อยครับ free spin นี่เข้าบ่อยเหลือเกิน มาครับมาลุ้นกันครับอืมสองร้อยไปครับฟันไปแหลกฟันแหลกนะครับช่วงนี้ อ่า มาครับมาลุ้นกันครับ free spin อืม สวยครับสวยครับ มันเข้า free spin ง่ายอยู่นะโรมาเนี่ย เข้าเป็น พี จี ก็ scatter ก็เข้าบ่อยนะครับที่ผมเล่นมาจากคลิปที่แล้วครับไปดูกันได้ครับฝากไปดูคลิปเก่าคลิปอะไรด้วยนะครับ กับช่องใหม่ครับเก๋าคมTV นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อ่ากำลังใจ คนทำคลิปหน่อยนะครับ อ่า อ๋อตอนนี้ขึ้น สองพัน ไปนะครับตอนนี้ สบายครับสบายวันนี้ ได้ตังค์มาซื้อของเข้าห้องนะครับวันนี้ อ่า ช่วงโควิดโอ้เหมาะเลยครับช่วงนี้ ออกไปไหนไม่ได้ นะ นอนเล่นเกมสบายครับ บรรยากาศชิวๆ อ่า มาดูกันครับรอรอฟันสิงโตอย่างเดียวครับตอนนี้ มันจะมาให้ผมไหมครับ จะเข้าให้ผมไหม มา อยากฟันอยากฟันอยากฟัน <laughs> ฟันสิงโตนะ <laughs> มาครับมาครับอืมเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่เรื่อยๆอยู่ อืมรอสองร้อยห้าสิบ ก็ไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ comeback comeback หน่อยครับโรมาครับห่างหายไปนานเหลือเกิน เกมโรมาเนี่ย เป็นเกมที่ผมแบบเออเล่นบ่อยนะครับโรมาถ้าใครติดตามผม ผมจะเล่นเกมโรมาบ่อยมากนะครับ เพราะว่ามัน ทุนน้อยทุนอะไรมัน สามารถเล่น ได้เยอะได้อะไรเงี้ยอ้าวเข้า free spin อีกแล้วไปครับลุ้นกันครับลุ้นกัน อ้าวได้เท่าไหร่ครับ มาอีกไหม มาอีกไหม เท่าไหร่ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบก็พอได้พอได้ อ้าวตอนนี้ก็สามพันแล้วนะครับ มันเร็วนะครับวันนี้มันเร็วแปลกๆนะครับ ปกติผมเล่นเนี่ย สามพันอะไรก็กว่าจะขึ้นก็ปาไปเกือบสิบนาทียี่สิบนาทีอะไรเงี้ยวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับวันนี้ โอ้ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเล่นเกมอะไรก็รู้สึกจะเข้าไปอ้าวโบนัสครับ อ่าได้ฟันทิ้งโตสมใจอีกแล้ว มาครับมาครับ มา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  นี่แหละครับสิ่งที่ผมรอคอย อืม มาอันไหนกันดีครับคุณผู้ชม อ้าวอันแรกเลยกันครับโอ้โหได้โล่อืมไม่ได้ฟันเลย อ้าว อันไหนดีครับอันไหนดี อันไหนดีครับ รอแรกแล้วกันโอ้ดาบครับ พวกหนึ่งครับอืม อันนี้นะครับแต่ฟันโดน ก็ได้เยอะนะครับฟันโดน เอาไหนดีครับท่านผู้ชม อ้าวดาบคู่มึงมึงหลบได้เฉยอืมหลบเก่งนะเนี่ย ไหนอันไหนอ่ะสุดเดิมได้โล่ ดาบคู่เสือกหลบได้หลบได้เฉย อืมอันไหนดีอันไหนอีกอันไหนอืมอันกลาง โล่ ถูกแต่โล่นะครับ <laughs> ด่านนี้ ได้ฟันแค่ทีเดียวเอง โอ้ให้เท่าไหร่ สองพันแปดห้าสิบบาทอ่าก็ดีครับพอได้อยู่พอได้อยู่ ไปหมุนกันต่อครับ หมุนกันยาวๆหมุนกันยาวๆ อ่าหกพันนะครับตอนนี้ ก็สวยดีครับ หนึ่งหนึ่งร้อยมาหกพันโอ้สบายครับชิวๆขึ้นให้โอ้โหสุดยอดเลยครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ทำเปลี่ยนเกมวนเกมมาโอ้ขึ้นง่ายครับ ขึ้นง่ายเล่นง่ายโอ้มาเห็นไหมครับไม่ต้องรอกันนานครับ เนี่ยขึ้น เนี่ยหมื่นหนึ่งอะโอ้สบายครับ ถ้าไม่มีอะไรก่อนครับ <laughs> ไปครับดูเงินต่อ อยากฟันสิงโตสักทีนะ มาหน่อยจานมาหน่อย เข้าโบนัสให้เหนียวจะเลือกดีๆฟัน เข้าโพะพะโพะพะเลยครับ อืมหนึ่งร้อย ก็ไปทีละนิดทีละนิดครับช่วงนี้ ไล่ไล่หน้ากระดานกันครับ อ่าอืมโพะพะโพะพะดีครับ <laughs> ถ้าใครสนใจก็ดูผมเป็นตัวอย่างได้ครับ เนี่ยเข้ามาดูคลิปผมพวกความบันเทิงพวกอะไรครับ จะมีวิธีเล่นวิธีอะไรอยู่ครับคลิปเก่าๆด้วยครับฝากด้วยนะครับคลิปเก่าๆ กับช่องใหม่ เต็มแถบด้วย ก็ พูดไม่ทันเลยครับ <laughs> ตอนนี้ ห้าสิบบาท มา เอาละครับ รอโบนัสอย่างเดียวอะตอนนี้ ได้ฟันเข้าไปฟันสิงโตเนี่ยโอ้สนุกสุดแล้วครับเกมนี้ ฟันทีนี่ก็แตกเยอะเหมือนกันนะครับ แตกมาก <laughs> อันนี้ก็อ้าวพูดทันไม่พูดถึงพูดยังไม่ขาดคำครับ ตีปากเองหน่อย <laughs> มาครับมาครับ เอาไหนดีครับ อันไหนดีท่านผู้ชม อืมอันกลางแล้วกัน โหลอีกแล้ว เลือกไม่เคยถูก จะฟันเน้นๆสักครั้งอ่ะ อ่ะอันแรกอืมโลอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เอาเอาให้ถูกนะจาน อ่าดาบครับ อืมเกือบว่าพวกแล้วครับไม่โดนอีก อ่ะ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เข้าโบนัสรอบนี้ เลือกก็เลือกไม่ถูกฟันก็ฟันไม่โดน ได้เท่าไหร่ เออ พันสามห้าสิบบาทสวยอยู่ พอได้พอได้ <laughs> นี่ครับ รอบนี้ฟันไม่โดนอะไรเลย อ้าวแต่ก็หน้า นี้ก็สวยอยู่ครับ อ่ะหนึ่งหมื่นครับวันนี้พอใจแค่หนึ่งหมื่นครับถ้าถึงครับ เก็บตังค์ครับเก็บตังค์ครับช่วงนี้ อย่าไปเที่ยวมั่วซั่วนะครับติดโรคมาไม่รู้ตัวเลยครับ ประเทศไทยช่วงนี้ก็ติดกันบ่อยครับติดกันเยอะครับ ต่างจังหวัดออกต่างจังหวัดอะไรก็ระวังด้วยนะครับ ติดกันง่ายครับโควิดอ้าวห้าร้อยครับ อืมมา เปิดเดียว มาลุ้นกันต่อ อ้าวสวยเต็มแถบอยู่เต็มแถบอยู่ อ่า อืมสวยสวย มากันครับ ลุ้นกันต่อยาวๆครับ อาจจะไม่ยาวก็ได้นะครับถ้าถึงหมื่นหนึ่งครับ ถ้าถึงหมื่นหมื่นหนึ่งนี้ผมปิดคลิปเลยครับอ้าวแปดร้อย เท่าไหร่ครับเก้าร้อยเข้ามานะครับพลั่วเข้าให้ อืมอัศวินได้อยู่ครับอัศวินมันนี้ ฟันแหลกฟันแหลก อ่า เหลือแค่สี่พันครับหมื่นหนึ่งเลิกเลยครับคลิปนี้ ไม่เอาอะไรครับไม่โลภแล้วครับไม่สุดครับไม่ ไม่น่าจะสุดแล้วครับสุดแค่หนึ่งหมื่นนะครับคลิปนี้ อ้าวสามร้อยห้าสิบ น่าจะสุดแค่หนึ่งหมื่น ไม่ขอสุดแล้วครับ <laughs> สุดมาหลายคลิปแล้วครับ อ้าว ถ้าช่วงนี้ถ้าเล่นก็ดีอยู่นะครับช่วงนี้ พี จี เรืออะไรก็ตามครับมันเล่นนะมันง่ายครับมันเข้าง่ายอะไรง่าย ลองเข้าไปดูครับเกมอาแปะครับที่ผมลงคลิปที่แล้วครับ เนี่ยแตกง่าย เข้า scatter ง่ายมากเลย ลองไปดูกันครับ แนะนำแค่นี้แล้วครับ อ้าว free spin บ้าสี่ free spin ลองดู อ้าวทั้งแถบเก้าร้อยอู้สวยนะรอบนี้ เปิดแรกก็เก้าร้อยแล้ว มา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  หนึ่งร้อย มาอีกไหมโอ้โห ปาไปพันหกแล้วครับตอนนี้ โอ้แจ่มเลยครับแจ่มเลย อืม สามร้อยอ้าว ถ้าใครผมแก้ไขตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมก็จะปรับปรุงแก้ไขตามนั้นนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ มีอะไรสงสัยอะไรเงี้ย มาอีกไหม เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ฟันแหลกนะช่วงนี้ ฟันแหลก เท่าไหรครับเงินรางวัลรวม อ่าสองพันสามแจบอยู่ครับอืมเกือบหมื่นแล้วเนี่ย โอ้ไม่คิดว่ามันจะเป็นถึงขนาดนี้เลย ก็ลองเล่นเงินเหลือจากคลิปที่แล้วนะครับเอามาเล่นกันดู โอ้ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะเล่นเอารองเท้าครับ อยากได้รองเท้ามากเลยครับมาดูกันครับไนกี้ว่าจะได้ไหม คลิปนี้ก็เก็บไว้ก่อนครับช่วงนี้ เศรษฐกิจแย่ครับโควิดเล่นงานเรา เก็บเอาไว้ก่อน มาโอ้โห โอ้โห bigwin เท่าไหร่ครับไม่ได้พูดสองพันสองร้อยห้าสิบอ้าวแจ่มครับอ้าวตามเป้าแล้วครับ อ่า ก็ตามคำสัญญานะครับตามที่ผมพูดไว้ก็ คลิปนี้ ได้หนึ่งหมื่นผมเลิกนะครับอ่าก็ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องผมเลยครับ เก๋าคมทีวีนะครับ อ่าเป็นช่องใหม่นะครับอ่า ขอบคุณครับ
ខ្ញុំមិនសាតែសម្រាប់ឲ្យជ្រាបខ្ញុំមានទឹកអប់ Revlon
គឺរេវឡនឆាលីបរនារីក្រអូបពេញប្រានក្រអូបពេញប្រានដោយឆាលីគឺរេវឡនឆាលីច្រើនក្លិនច្រើនពណ៌រើសបានតាមចិត្តរើសបានតាម។